อยากจะถามคุณหมอว่า ถ้าเกิดว่าเรามีแฟนอย่างเงี้ยค่ะเราอยู่กับแฟนสองต่อสองในที่ลับตาคนนะคะแล้วแฟนเนี่ยเขาขอมีความสัมพันธ์กับเรา แล้วเราก็อยากจะปฏิเสธอะค่ะแต่เราก็กลัวว่าเขาจะเสียความรู้สึกแล้วก็ เราก็ไม่อยากจะให้เขาทิ้งเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราควรจะปฏิเสธเขายังไงอะคะ
จากของจ๋าเองเนี่ยที่เคยเกิดขึ้นคุณแม่เป็นคนสอนมาบอกว่าถ้าเกิดว่าคบกันเป็นเด็กๆคบกันอย่าไปมีอะไรเกินเลยเพราะว่าจริงๆแล้วมันเสื่อมเสียเนี่ยมันเสียมันไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาได้มันเอาคืนมันไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจ๋าตอบเขาไปว่า คือคุณแม่สอนเรามาอย่างนี้แล้วเราก็ไม่อยากทำให้ท่านเสียใจแล้วถ้าเกิดว่าเราคบกันเนี่ยนะคะทำอย่างอื่นที่มันดีกว่านี้มีอีกตั้งเยอะแยะไปแล้วค่อยๆศึกษากันไปจนถึงวันหนึ่งเราอาจจะคบกันได้ยาวนานขนาดนั้นก็น่าจะต้องรอได้
ครับเห็นไหมครับพี่จ๋าบอกว่าเรื่องความรักเนี่ยถ้าเขารักเราจริงเขาจะรอได้น้องๆผู้หญิงต้องจำไว้เลยนะครับว่าถ้ามีชายหนุ่มคนหนึ่งมาบอกรักเราในวัยเรียนเนี่ยนะครับแล้วเขาขอจะมีความสัมพันธ์กับเราเนี่ยเขาไม่ผิดหรอกครับเขาบอกมาตามสัญชาตญาณความเป็นผู้ชาย ซึ่งอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแบบนั้นเพราะว่าฮอร์โมนเพศชายมันหลั่งออกมาแต่เราในฐานะที่ผู้หญิงครับเราจะต้องเรียนรู้ว่าจุดแข็งของเราก็คือการที่เราไม่ยอมเป็นของเขาฟังดีๆนะครับจุดแข็งของเราก็คือการที่เราไม่ยอมเป็นของเขายิ่งเราไม่ยอมเป็นของเขาเท่าไหร่เขาจะมองว่าเราเป็นกุลสตรีซึ่งเขาจะต้องยกย่องและเขาจะต้องตามครับ เขาจะต้องตามผมเป็นผู้ชายผมตอบให้ได้เลยว่าผู้ชายนั้น กลัวเกรงและเกรงใจผู้หญิงที่มีคุณค่าเสมอ
ค่ะ
และไม่กล้าทอดทิ้งผู้หญิงที่มีคุณค่าลักษณะนี้ก็คือลักษณะผู้หญิงที่มีคุณค่า
ขอแทรกนิดนึงนะคะ ใช่ค่ะขอแทรกนิดนึงค่ะมีเพื่อนผู้หญิงคนนึงค่ะเจอสถานการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะแล้วก็มีผู้ชายขอมีความสัมพันธ์ด้วยคือไปเที่ยวกันตอนกลางคืนปรากฏว่าคืนนั้นเนี่ยเขาก็คุยกันถูกคอนะชอบกันดีนะคะแล้วก็ เพิ่งรู้จักกันคืนเดียวแล้วก็ไปมีอะไรกันปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นเขาก็ยังโทรคุยกันอยู่ก็คุยกันอยู่สักอาทิตย์สองอาทิตย์ผู้หญิงก็มีความรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้คงจะชอบฉันจริงก็พยายามแบบว่าทำตัวเหมือนว่าเป็นแฟนปรากฏว่าโดนคำพูดที่ตอกอกมากเลยค่ะ ผมไม่เอาคุณเป็นแฟนหรอก เจอกันวันเดียวคุณก็นอนกับผมแล้ว ผมจะไปรู้ได้ไงว่าคุณจะไปนอนกับใครบ้าง
ครับคำเท่านั้นก็เป็นคำพูดที่คลาสสิกมากซึ่งผู้หญิงทุกคนจะเจอครับถ้าเกิดว่าไปทำพฤติกรรมอันนั้นเพราะผู้ชายทุกคนจะคิดอยู่เสมอครับว่าของอะไรที่ได้มาง่ายๆคนอื่นก็คงเคยได้ไปแล้ว เราก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องรับผิดชอบ แต่ของอะไรที่ได้มายากๆใช้เวลานานกว่าจะได้พวกเรานึกกันเองก็ได้ครับของอะไรที่เราได้มายากๆเราทนุถนอมเรารู้ว่ามีคุณค่าเราไม่กล้าทิ้งไปถูกไหมครับ
ค่ะ
นั้นการที่เรายอมง่ายๆอันนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณค่าความเป็นผู้หญิงเราลดลงสิ่งที่น้องจะต้องตอบน้องอย่างนี้ครับผู้ชายแต่ละคนเนี่ยมีสิ่งที่เป็นจุดอ่อนอยู่ตัวเองอยู่อย่างนึง ผมตอบแทนผู้ชายได้ก็คือหลงตัวเองครับ ผู้ชายทุกคนที่มีฮอร์โมนเพศชายอยู่หลงตัวเองทั้งนั้นคิดว่าข้าแน่กูเก่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราพยายามย้ำเตือนว่าที่ฉันคบกับคุณอยู่เนี่ยเพราะคุณเป็นสุภาพบุรุษนะมองแล้วคุณเป็นคนที่มีสง่าอนาคตจะเป็นคู่ครองที่ดีมีเกียรติยศต่อไปถ้าเรามาทำแค่เรื่องพวกนี้เนี่ยเราก็จะเสียชื่อทั้งสองคนพ่อแม่เราก็จะไม่มีความภาคภูมิใจเรานั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คืออันที่หนึ่งครับเราตั้งหลักว่าเราไม่ยอมแน่อันที่สองอย่าเปิดโอกาสครับอย่าไปอยู่ในที่ที่เขาจะเปิดโอกาสขอได้ให้ได้อันที่สามถ้าเกิดว่ามันอยู่ในแบบนั้นแล้วต้องพยายามปลุกเร้าจิตสำนึกความเป็นสุภาพบุรุษเข้ามาให้ได้และถ้าปลุกเร้าไม่ได้มองแล้วไม่ได้เรื่องหนีไปเลยครับผู้ชายแบบนี้ทิ้งไปเลยเพราะคือเรือบด นะครับเดี๋ยวต่อมาเราเป็นท่าเทียบเรือเรือบดไปเรือยอชจะมาครับ